ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบ
มั่นใจอะไรอยู่
โอ้
สอง
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ยยี่สิบสองโอ้ เอ้ย
เอาเลยยี่สิบสองแล้ว
หนึ่งนาทีนะใจเย็นๆ
อ่ะ
พี่เหนือยี่สิบห้า
เอ อเครื่องใช้ในครัว
สิบเอ็ด
มันมีถึงสิบเอ็ดเปล่าวะ
โอ้เยอะแยะ
คือนึกคือนึกได้ประมาณ
ไม่อะ
ถึง
สิบอะ
ผมคิดได้ถึงยี่สิบอะ
โอ้โห
โอ้โห
สิบสองอะ
พอแล้วพี่ผมคิดไม่ได้แล้ว
มาจ้ามาเล่นเกมกับ Bill Please เขาตอบคำถามเราไปแล้วเพราะฉะนั้นจะให้เขาแบบออกจากร้านไปบอกพี่ปี้มาไม่ได้
เย้
ครับ
ใช่ขอเล่นเกมหน่อย
รายการนี้เออรายการนี้คอนเซ็ปต์มันคือตอบคำถามเสร็จปั๊บ
อ่า
check in ออก check out สิออกจากร้านในการ
อ่
โอเค
เล่นเกมกับที่
าได้ฮะ
อ่า
นี่อ่า
อืม
ได้ครับ
เป็นคอนเซ็ปต์ของเราเพราะฉะนั้นวันนี้เกมที่เราเล่นสามัญประจำรายการเรา
อืม
Big Cat
เย้บิดแคนครับผม
ซึ่ง Big Cat จะมีกติกาไงไปฟังกันเลยเพราะฉะนั้นมันมีการแบ่งฝั่งกันแล้วน้องเนยอ่ะปกี้
อืม
อืม
นี้ในการบีบคือเซนอยู่กับพี่เนยอยู่กับภูมิ
ครับ ได้
ครับ
นั่นเองเพราะฉะนั้นพี่จะเล่นให้ดูก่อนเซนต้องบิดให้พี่ภูมิต้อง
ฮะ
ครับ
บิดน้องเนยว่าหมวดนี้จะตอบ
โอเค
คิดว่าเราตอบได้
ได้เท่าไหร่คิดว่าพี่
โอ้โห
เท่าไหร่
กับ
สองครับ
เอ้ยมาหมวดแรกเค
โอเค
โอ้โห
รื่องใช้ในครัว
เรื่องใช้ในครัว
พี่เนยน่าจะถนัดเครื่องใช้ในครัวอยู่แล้วใช่ไห้
โอ
อ่าเพราะ
มฮะ
เรามองจากอะไรนะ
ฉะนั้น ในฐานะในฐานะน้องน้อยอ่ะคิดว่าน้องเนยจะตอบหมวดนี้ได้เท่าไหร่
ภายในหนึ่งนาที
คือเอางี้พี่บิดมาเท่าไหร่ผมบิดสู้ได้หมดเลย
โอ้ย
เออ
เอางี้ผมบิดได้หมด
ยี่สิบ
โอ้โห
ผมก็ยี่สิบเอ็ด ใช่ถูกต้องไหมพี่เนย
ครับผมได้เลยดิ
ได้
ได้เลยดิ
น้องมันมั่นใจในเรา
ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบ
มั่นใจอะไรอยู่
โอ้ย
สอง
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ยี่สิบสองโอ้ เอ้ย
เอาเลยยี่สิบสองแล้ว
หนึ่งนาทีนะใจเย็นๆ
อ่ะ
พี่เนยยี่สิบห้า
เอ อเครื่องใช้ในครัว
สามสิบ
สามสิบไปเลย
พี่เนยสามสิบสองอ่ะ
สามสิบสองไปเลย
คิดดีๆนะ
ไม่คือถ้าพี่มั่นใจพี่ก็บิดสามห้าสามหกอะไรมาเลย
ไม่พี่สามสิบเพราะพี่รู้ว่าเฉลี่ยตอบเขาน่าจะสองวิได้คำหนึ่งอยู่
โอ้โ
เนี่ยเขาใส่
จากจังหวะการ
ห
เศษศาสตร์
พูดของพี่เขา
โอ้โห
ภูมิใจเย็นภูมิ
เอาจริงๆ
คือ
ต้องเบาแล้วตอนนี้
ผมรู้พี่
ต้องเบาแล้ว
พี่เนยพูดว่าเขาเป็น extrovert ไงเขาพูดเร็วปรื๊ดจบเลยเนี่ยผมคิดมาแล้ว
อ๋อ อ่ะบิดอีกสิ
ไม่ผมบิดแล้วไง
เอา
นี่ไงเขา
เหลือฝั่ง
สามสอง
เห็นแล้ว
คุณอ่ะ
อ่ะคิดว่าเซน
สามสอง
ฝั่งคุณจะใจหรือเปล่า
มากจะมากกว่าสามสองหรือเปล่า
ฮะ
ผมมั่นใจ
พี่ตั้มเก่งมากพูดจริงๆตรงนี้
โอ้โห
นักลงทุนที่ดีจะดูความเสี่ยงที่ถูกต้องและเลิกที่จะลงทุนเมื่อรู้สึกเสี่ยงมากจนเกินไป
อ่าเพราะฉะนั้น
ก็เลยเลือกที่จะ
สามสิบ
เออ
ไม่ผม
อุ้ย
ผมบิดไปแล้วสาม
งั้นแปลว่า
สามสองเพราะฉะนั้นเนยต้องตอบเครื่องใช้ในครัวสามสิบสองอย่างเธอสี่สิบห้าอย่างมันยังเคยเกิดขึ้นมาแล้วเลย
สองแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ามันทำได้ถ้าถ้าพูดเร็ว
แต่อันนั้นคือแบบ แต่อันนั้นคือ rap is now มากจากอีสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นสามสิบสอง
ในครัวเหรอเครื่องใช้ใช่ปะ
อ่ะในครัว เครื่องใช้เครื่องครัวของน้องเนยไป
มา
มา
ถ้วยชามกระทะหม้อตะหลิวซึ้งเอ่อฝาชีเครื่องปรุงพริกเกลือเอ่อน้ำมะนาว
โอเค ผักผลไม้
อุ้ยอะไรอ่ะผ้ากันเปื้อนถุงมือ เอ่อฟองน้ำล้างน้ำน้ำยาล้างจานหอยขันหม้อ
อ่า อ่า อ่า
แปรง แปรงแปรงแปรงแบบทั่วๆไปอ่ะ
อ๋อแปรงทั่วๆ
อ่า
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป แปรงเต็มเลย
แปรงสีฟันไหมฮะ
ไมโครเวฟ
แปรงเต็มเลย
ไมโครเวฟได้ปะ
อ่าได้อ่ะ
ได้
ไมโครเวฟเอ่อเตาอบ
อืม
เครื่องปิ้งขนมปังกาน้ำร้อน
อืม อืม
กาแฟ
อืม มีกาแฟแล้วมีทำอะไร
เออน้ำน้ำตาล
มีกาแฟแล้วมีแกฟ้าไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นมุก
อะไรใช้ทำกาแฟ
เฮ้ยเออเครื่องทำกาแฟเครื่องชงกาแฟ
อ่า
เครื่องทุกเครื่องที่ทำอะไรก็ได้โอ้
เออ <laughs> อะไรอ่ะ
เอ
อะไรอ่ะ
อยี่สิบห้า
โอ้ยใกล้เคียงไม่เป็นไรพี่
ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่เนยทำได้ดีนะเพราะว่าเพราะว่าเฉลี่ยเมื่อกี้ที่ผมที่ผม
ยี่สิบห้า เออ
เยอะมาก
คิดไว้อะถ้าถ้าคิดได้ประมาณหนึ่งจุดสี่วิอะเป๊ะทุกอย่างจะได้ครบสาม
อืม
อืม
สองถึงสามสามเลย
ช่วยด้วยตัวเลข
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แต่
ไม่ได้รันมา
แต่
หนึ่ง
ด้วยด้วยกันเลย
เฉลี่ยเฉลี่ยเขาเมื่อกี้ดันดันวิ่งมาอยู่ที่ประมาณสองวินิดๆมันเลยทำให้ไปไม่ถึง
เออ อ่าโอ้โหชอบมากเซนมารายการพี่เถอะเป็นมารายการพี่เถอะพี่จะทำรายการที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขให้เลย
ใช่ <laughs>
ไม่รอบหน้าเล่นคณิตคิดไว
เพื่อให้เซนมาเป็นพิธีกรเลยเออเพื่อให้เซนเป็นพิธีกรเลยเพราะฉะนั้นอ่ะครั้งนี้พี่กับเซนได้หนึ่งคะแน
เออ
เย
น
เออ้
ต่อไปเราต้องบิดกลับเข้าไปให้เขาเล่น
อ่า
เจอแน่
บ้างแล้วในหมวด
พี่เนยเมื่อกี้ผมดูพี่เนยแล้วพี่บิดผมไม่เกินสิบสิบห้าอย่างพอแล้ว
ภูมิ เฮ้ย
ผมน่าจะตอบไม่ทัน
อ่าเพราะฉะ
พี่มั่นใจในน้องเสมอ
เพราะฉะนั้นหมวดที่สองของแขกรับเชิญของเราคือผลไม้สีแดง
โอ้โห
ผลไม้สีแดง
อุ้ย
เฮ้ยยากอยู่นะ
มันเยอะหรอมันไม่เยอะมันเยอะไม่เยอะอะ
มันไม่เยอะมันไม่เยอะมันมีอะมันไม่เยอะ
อ่างั้นในฐานะที่ชนะขอบิดก่อนให้เซนตอบ
ครับ
อืม
อ่ะสามอ่ะ
สามให้ก่อนพี่
เอ้าเขาเดี๋ยวเขา
ห้าภูมิทำได้อยู่แล้วชิล
อืม
หก
อืม
<laughs> มันมีอะไรแล้วหกเนี่ย
แปดไปเลย
อืมแปดเลยฮะ
เบาได้เบา
แปดเลยอ่ะแปดเลยอ่ะ
แปดเลยฮะ
สิบอ่ะ
สิบเอ็ด
มันมีถึงสิบเอ็ดเปล่าวะ
โอ้เยอะแยะ
คือนึกคือนึกได้ประมาณ
ไม่อะ
ถึง
สิบอ่ะ
ผมคิดได้ถึงยี่สิบอะ
โอ้โห
โอ้โห
สิบสองอ่ะ
พอแล้วพี่ผมคิดไม่ได้แล้ว ผมคิดไม่ออกแล้วพี่ผมคิดในหัวได้แบบสามสี่
ภูมิ
สีแดงสีแดงนี่คือจะเนื้อก็ได้จะเปลือกก็ได้ถูกต้อง
ตอบ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ไหมครับ อ่า
ภูมิได้อีกไหมสู้ไหม
อ่า
ผมคิดได้สามสี่อย่างจริงพี่ตอนนี้
พี่มันดอยมาก
มันน้อยเกิน
แล้วเมื่อกี้ภูมิมั่นใจ
เฮ้ย
พูดไปอย่างนั้นแหละให้เขาบิด
อะไรในพี่งง
เออ
ให้เขาบิดมาเฉยๆไงผมก็
มาก
อ๋อ
อยากรู้ว่าสิบสองจะตอบได้จริงหรือเปล่า
แต่สิบสองมันง่ายไปปะ
มันไม่ใช่คำว่าผลไม้ไงมันคือผลไม้สีแดง
อ่า
โอ้มันสีแดงอะ
สีแดง
ผมคิดตอนนี้ก็สามสี่อย่างแล้วแหละ
เออ
ตื่นตันแล้วแหละ
สีสีแดงแบบที่หนังสมัยก่อนชอบแบบสีแดง สีแดง
สู้ภูมิมันต้องได้อีกสิบสาม
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะอยากให้อยาก
เธอคนนี้นะเธอดูถูกเขาเหรอ
อยาก อยากเห็น
ดูดู
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นเซนเล่นหมวดนี้
โอ้โห
สิบสี่อ่ะ
โอ
ยอม
้
อ่าเพราะฉะนั้น
โหยากมากเลยอ่ะ
ยอมเลย
พี่จะเห็นผลไม้สีแดงในแบบฉบับของเซนสิบสี่อย่าง
ใช่
โอ้ย
ค่าเฉลี่ยมันจะสามารถแบบได้อยู่นะ
มันถึงเหรอ ม่วงม่วงนับไหมม่วงค่อนไปทาง
หม
ไม่ได้เขาก็
แดง
อาเฉด
พูดอยู่ว่าสี
ไม่แดงอะ
สี
แดงไงครับ
แดง
แดง
โอ
เฉดแดง
เออ้สีแดง
ไม่เพราะว่าเพราะว่า
แดงเบอร์กันดี้ได้แดงไวน์ได้อะงี้
อย่างอย่างอย่างผลไม้บางอันเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็น
นี่เหมือนประวิงเวลาเลยให้คิด
เออ
ใช่มันเป็นมันเป็นแดงค่อน
ไม่บอกว่าจับเวลาเลย
คุณพี่นับ
ม่วง
ไหมล่ะ
เลย
อ่ะ
อันนี้อันนี้
นับเลย
มา
ต้องนับไปนะ
ไม่ได้แล้ว
อ่ะมา
เซนที่โกงแล้ว
อ่ะสีแดงอ่ะโอเค
เออเออเออ
อ่ะ
สีแดง
อ่ะ
อ่ะถูกต้อง
สีแดงใช่
สีแดงเข้าใจตรงกันสี่คนมีมติร่วมกันว่าสีนี้คือสีแดง
โอเค
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นสิบสี่อย่าง
เริ่ม
อ่า
ผลไม้สีแดงของเซนเริ่ม
เงาะองุ่นลิ้นจี่แตงโมเอ่อ พุทรา เอ่อลูกพลับ เอ่อ แตงโมไปยังแตงโมไปแล้ว
เดี๋ยวบอกไปแล้ว
โหเชอร์รี่
อ่า
เงาะไม่ใช่
ง้อ
เงาะ
งอ
ลองกอง
มอไปแล้ว
แล้ว
ลองกอง
แล้ว
ลอง
ลองกอง
ลองกอง
เฮ้ยลองกองไม่มีสี
ลอง
ลองกองไม่
แดง
ลองกองไม่แดงอ่ะ
แดง
ไม่มีแดงครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะลิ้นจี่
ลิ้นจี่อ่ะ
เอาไปแล้ว
ลิ้นจี่ไป
อ่ะลิ้นจี่ไป
พี่เก็บไปแล้ว
แล้ว
แล้วเหรอ
อ้าว
พี่เก็บไปแล้วครับ
เออโหยากมากเลยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรนะแก้วมังกร
อ่ะแก้วมังอ่ะอ่ะแก้วมังกรอ่ะ
เฮ้ยสีแดงมีเหรอครับ
มัน
อ่ะ
มี
ชมพูป่ะมัน
มีมีอ่ะแก้วมังกร
แก้วมังกร
ชมพูนะโหพี่
ชมพูป่ะ มันชมพูนะ
อ่ะให้อ่ะ
ไม่เอาดิ
แก้วมังกร
สี
เฉดมันก็
อ่ะ
แดงไม่ใช่เหรอ
แดงแดงอ่ะเฉดมันก็แดงแดง
เอ
โอ้โ
ไม่ได้ช่วยกันช่วย
อ
หไม่ช่วย
กัน
เชอร์รี่เชอ
กันอะ
ช่วยกันไม่ได้ไม่
ร์รี่
เชอรี่ไป
ได้เชอรี่ไป
นี่ไปแล้ว
แล้วเชอรี่ไป
แล้ว
อะไรนะมะเฟืองมะไฟอ่ะ
แล้ว ไม่มาเฟืองมาไฟไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีสีเขียว
เขาเรียกว่าลูกอะไรนะจำไม่ได้โอ้โหเดี๋ยว
เป็นตะขบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตะขบเหรอตะขาบไม่ใช่
ตะขบตะขบ
ไม่ใช่
ตะเข็บตะขบตะขบตะขบ
ตะขาบเป็นสัตว์ ตะขาบเป็นสัตว์
ตะขบไปดาสุก
อ่ะตะขบอ่ะตะขบอ่ะอ่ะ
เบอร์รี่
อ่ะเบอร์รี่อ่ะ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่อ่ะอ่ะได้อ่ะ
ได้ไหม
อ่า
เบอร์รี่มันหลายประเภท
อ่
สตรอสตรอเบอรี่
เอ
าสตรอเบอรี่
อ
อ่ะ
สิบสามไม่ถึงสิบสี่
นับไหมเพราะหมดเวลาพวกสตรอเบอรี่พอดีให้ไหม
ไม่
ไม่ได้ต้องขาดอีกหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งครับ
ขาดอีกหนึ่งอย่าง
อยู่ดีขาดอีกหนึ่ง
อ๋อ
เออ
อยู่ดี
โอ้ยขาดไปอย่างเดียวเอง
เอ
อุ้ยอุ้ยแต่แต่แต่เมื่อ
อก็ใกล้เคียงก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงอุ้ยเกือบ
กี้นี้ชอบมาก
บิดบิดเพิ่มไปทำไมเนี่ยสิบสี่นะถ้าได้สิบ
แล้วใจหาย
เห็นไหมถ้าเมื่อกี้เราสิบสองเรา
สองเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอ
ตายเลย
เออเราตาย
อ
เออ
เลยเนี่ยโอ้โหเราตาย
โอเคอุ้ยแต่เมื่อกี้นี้วัดแววมากว่าเอ๊ะอันนี้มันสีแดง
แก้วมังกรไม่ใช่ค่ะ
อ๋อถูกต้อง
มันแบบมะละกอส้มมันมีส้ม
แก้วมังกรมัน ใช
ไม่
โผล่มา
่
จังหวะพอบอกสีสุดท้ายอ่ะโอ้ยเฉลี่ยเวลาไม่ตอบไปก่อน
<laughs> ยิงยาวอ่ะเพราะ
อันนี้ไม่คิดละ
โอเคเพราะฉะนั้น
ชอบ ชอบการที่เวลาเหลือน้อยแล้ว
เออ
เซนก็ยังคำนวณอยู่ว่าค่าเฉลี่ยเวลาเรามันได้เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่โอเคเพราะฉะนั้นภูมิกับน้องเนยได้อีกหนึ่งคะแน
เออ
เย
เย
นเสมอ่กันหนึ่งห้นึ่งอ่ะต่อไปเราเขาต้องบิดกลับมาที่เราแล้ว
เอออ่ะ
อ่ะมาหมวดที่สามตำแหน่งในกอง
โอ้ยสนุกมาก
โอ้โหพี่เนย
ถ่าย
โอ
เซียนเลย้
โอ้ย
ทำ
โอ้โห
เอาละ
เอาล่ะ
อ่า
กองถ่าย
ตำแหน่งในกองเลยอ่ะมันจะเยอะแค่
อ่ะในฐานะที่คุณ
ต้องถาม
ไหน
ชนะ
ว่ากอง
วะ
คุณชนะคุณ
ถ่ายไทยหรือกองถ่ายนอก
ได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เลย
ได้หมดเลย
อ่ะงั้นคุณบิดก่อนนะฮะที่คุณชนะครับคุณภูมิ
ผมขอเริ่มน้อยๆนะครับ
โอเค
สิบครับ
โอ
โอ้ยใจ้เย็นๆเนาะ
ย เจ็บเหมือนกันเนาะชอบเพราะเจ็บเหมือนกันเนาะ
โอ้ยสิบ สิบก็ยากเหมือนกันนะ
อ่า
ยาก
ยากยาก
อ่า
โอ้ย
นี่ทำกองถ่ายโฆษณาเองนะออกตัวก่อนเลยเผื่อแพ้เผื่อแพ้จะได้แบบดูไม่เอออะไรมาก
ออกตัวก่อนเอาแพ้ออกตัวก่อน
ในในในหนึ่งตำแหน่งมันมีตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองนี่นับไหมนับเป็นหนึ่งนับเป็นสองนับเป็น
โฆษณามันเล็กนิดเดียว
ไม่ได้บอกนี่ว่าให้ตอบซ้ำไอ้ไม่ได้
สามไหม
ถูก
โอเค
บอกนี่ว่าต้องห้ามตอบซ้ำ
ต้อง
ใช่
อืม
สิบห้า
โอ้โห
สิบหก
โอ้โห
ใจเย็น
สิบเจ็ด
โอ้
สิบแปด
สิบเก้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอยี่สิบ
พอแล้ว โอ้โห
พี่มั่นใจไหม
พี่ไม่มั่นใจเลยหมวดนี้โทษทีนะ
อ่ะให้เขาให้เขา
เอ้
เออยี่สิบยี่สิบ
ย เพราะฉะนั้น
ภูมิมันนั้นเรามั่นใจอะไร
มันจะโหยแต่กล้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ เอางี้ดีกว่าอันนี้มันจะง่ายไงเพราะว่าผู้ช่วยมันมีได้ถึงยี่สิบสามสิบ
ใช่กำลังคิดเหมือนกันว่าผู้
อ่า
แต่ละตำแหน่งอ่ะได้แค่
ช่วยเนี่ย
สามเพราะว่าตะกล้องอ่ะซีรีส์เราก็สามมันก็ได้แล้ว
หัวชื่อ
พี่โก้อย่าไปสงบแบบนั้นพี่โก้
เฮ้ยไม่ใช่ครับแต่ว่าเมื่อกี้
อย่าไปต้อง
พี่โก้อย่าทำแบบนั้นพี่โก้ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตอนแรกเราไม่ได้คุยกันอย่างนี้
อ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะลอง
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะลองดู
ดูยี่สิบสำหรับตำแหน่งกองถ่าย
ขำ
แล้วหมวดเนี้ยไม่ต้องรอ
ในมุม
แกล้งยับเลย
ใครมาแบบว่าแก้เลยอะเพราะว่าเนี่ยคนกองหมดเลย
ๆโอ้โห
อ่ะในมุมน้องเนยอ่ะหนึ่งสองสามไป
ดี พี พี เอ็ม ผู้ช่วยผู้กำกับหนึ่งสองสาม
อ่า อ่า
พี่สวัสดิ์ ผู้กำกับ ครีเอทีฟ
อ่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ่อสไตลิสต์ช่างหน้าช่างผม
อ่า
ผู้ช่วยช่างหน้าผู้ช่วยช่างผมผู้ช่วยสไตลิสต์
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
มาแล้วมาแล้ว
เอ่อ เอ่อทีมไฟทีมกิฟต์ โอ บี
อ่ะ
เอ่อ อะไรอีกอ่ะ
หิวข้าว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 
สวัสดิ์ไปแล้วป่ะ
ไปแล้วไปหมดแล้ว
พี อาร์
อ่า
เออาร์
ตำแหน่งผมตำแหน่งตำแหน่งผม
นักแสดงนักแสดง
อ่า
เออครบแล้วยี่สิบ
ครบยังครบเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้วยี่สิบโอ
เออ้
ยอดฮะ
ชอบว่าผมไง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 
โอ้
ผมไง
คิดแต่คิดแต่เบื้องหลัง
ชอบว่าผมไงผมไงคุยได้เบื้องหลังตำแหน่งกองถ่ายผมไง
ผมไง ผมสำคัญมากผมไง
เออผมสำคัญ กองถ่ายรันไม่ได้ผมไงเออ
นักแสดงนักแสดง
โอ้โหนักแสดง
ไม่ได้คิดเลยคิดแต่ว่าใครใส่ชุดดำในกองถ่ายกู
ดูสุดยอดมากฮะ
เออ
เอาจริงๆฉันไม่ถนัดเลยเว้ย
นับก่อน
อืมเราผมมั่นใจพี่ไง
ถ้าได้ถ้าได้หมวดเซนนี่ยอมรับหมวดนี้แม่งไม่ถนัดจริงเว้ยอ่ะเพราะฉะนั้น
ไม่แต่จริงผมว่าอันนี้มันง่ายเพราะว่าผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยหนึ่งสองสามแล้ว
มา อ๋อ
เออ
อ๋อมันช่วยอ่ะโอเคอ่ะงั้นภูมิกับน้อยได้อีกหนึ่งคะแน
ใช่
เย
นเป็นสองต่อหนึ่ง
้
ต่อไปหมวดที่สี่อาหารในร้านข้าวแกง
โอ้โห
โอ้โห
ไป
อ่ะผมก็ไม่แพ้แล้วกันอันเนี้ยผมก็ไม่แพ้
อ่ะให้เนยบิดมาในฐานะผู้ชนะบิดก่อน
อ่า
ขั้นต่ำสิบไปเลยพี่
สิบ
ถูก
ยี่สิบไปเลย
ผม เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องบิดพี่ต้องบิดยี่สิบยี่สิบอ่ะยี่สิบเพราะว่า
ยี่สิบไปเลย อ๋อโทษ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  อ๋อ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบแปด
สามสิบ
โอ้โห
สามสอง
<laughs> ยากเหมือนกันนะอันนี้เริ่มยากแล้ว
สามสามอ่ะ
เอาอีกได้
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 น้องภูมิแล้วแบบ
สามสี่
สามห้า
ได้อีก
โอ้ยได้อีกวะ
สามหกอ่ะ
อุ้ยเธอสามเจ็ดอะ
เฮ้ยแต่ แต่มันคือหนึ่งนาทีนะอย่าลืมนะ
พอก่อนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วสองคนไม่ไหวแล้ว
อุ้ยข้าวแกงได้ทุกอย่างเลยนะ
ว่าสามแปดก็ได้พี่กดกดเลย
เออ เอ อ
สามแปดเราเชื่อในน้อง
ฉันก็เชื่อในสุภพงศ์สามเก้าอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอร์ดด้วยเสียงบอร์ดสามเก้า
ไม่ว่า เก็บแล้ว
เออมันจะเลขหน้ามันเลขสี่แล้วนะ
เก็บแล้ว
แย่เลย
เอางี้คุยก่อนกะเพราไก่หมึกกะเพราเงี้ย
เออ
โอเคงั้นผมพองั้นผมพอแค่นี้
เออ
ถ้าคุยตั้งแต่แรก
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อโอเคกะเพราก็คือไก่ก็จบนะอย่า
ถูก
อ่ะจบ
มากะเพราทะเลกะเพราหมู
ดู
โอเค
ไม่ได้
นี่ไม่ได้นะ
อ่ะ
เออ
สามสิบเก้า
สามเก้า
สาม
อย่าง
อ่ะเรายอม
เก้า
ของเซนสุภพงศ์อาหารในข้าวร้านอาหารในร้านข้าวแกงที่เซนต้องตอบ
ข้าวแกงข้างทางป้าๆนะ
นี่ผมต้องตอบสามสิบเก้าอย่างเลยเหรอ
สามสิบเก้าอย่าง
อ๋อ
คิดแล้วตอนนี้ในหัวรันค่า
โอเค
สามสิบเก้าอย่าง
เฉลี่ย
ไม่ข้าวราดแกงมันคือมันรวมทุกชนชาติเอาไว้ได้เลยอะมันจะตอบอะไรก็ได้
ได้
ได้
เออใช่แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีพิซซ่าส
ใช่ไหม
เออพิซซ่าไก่
ปาเกตตี้อยู่ในร้านข้าวแกงมั้ง
ไม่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 
ไก่ทอด เค เอฟ ซี ไม่มีนะ
ชอบ
ใช่ไหม
เออ
ชอบเอาจริงๆถ้าเดินในร้านเออแต่ถ้าในข้าวแกงก็คงไม่มีพิซซ่าหรอก
เออข้าวแกงโพชัยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่
พิซซ่า
ใช่
เออมันก็
เออ
สามสิบเก้าเลยเหรอ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
โอ้
มา
สู้สู้
โห
มา สามสิบเก้าอย่างในหนึ่งนาทีไป
เออ แกงเหลืองแกงจืดต้มยำแกงมะระแกงหอยขมเอ่อแกงส้มแกงเลียงเอ่อใบเหลียงผัดไข่ไข่เจียวไข่ดาวหมูกรอบหมูยอหมูแผ่นหมูหวานหมูเค็ม หมูเปรี้ยวเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวผัดผัดผัดมัน
เฮ้ยหมูเปรี้ยวคืออะไรพี่
ฮะ
หมูเปรี้ยวคืออะไร
หมูเปรี้ยวหวานไงเออผัดผัดคะน้าผัดผักรวม
หมูเปรี้ยว เฮ้ยหมูเปรี้ยวหวาน เฮ้ย
จำไว้นะจำไว้นะ
ผัดผักบุ้ง
รวมกันนะ
ผัดยำหมูกรอบยำ ยำส้มโอเอ่อ หมูหมูหมูผัดไข่เอ่อมะระมะระยัดไส้หมู
เฮ้ย เฮ้ย มาไล่กัน
อ่า
มะระยัดไส้หมูส้มตำเอ่อตำผลไม้ตำไข่เค็มตำตำไทยเอ่อ
คุณพี่หมวดย
หมูแดดเดียว เออ โอ้โหยาวเหมือนกันนะโอ้
เฮ้ยหมูเปรี้ยว หมูเปรี้ยวใครกินวะ
ข้าวข้าวผัดหมูข้าวข้าวผัดหมูข้าวผัดหมูเลียบข้าวข้าวผัดใจ
เฮ้ยพี่ ข้าวก็ผัดข้าวก็ผัดแล้วนี่
ข้าวผัดไก่
ำเขาไป
โอเค
เอ
อ่า
อ
ไปเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่
แปดปะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดกับสามสิบแล้วฮะ
อ่ายี่สิบแปดอ่ะเกือบสามสิบ
เออยี่แปด
มันยากมากอันเนี้ย
เออ เอ
เออ
จริง
อ
แต่ชอบมากที่ภูมิยังติดใจอยู่กับเมนูว่า
หมูเปรี้ยว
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 หมูเปรี้ยวเลย
หมูเปรี้ยวคืออะไร
หมูหมูเปรี้ยวหมูเปรี้ยว
หมูเปรี้ยวเปรี้ยว
หมูเปรี้ยวมันอยู่ตรงไหนมันเออมันไว้นานหรือไง
หมู หมู หมูมะนาวไง
อ๋อ
<laughs> อ๋อหมูมะนาว
อ๋อ
อ๋อก็พูดหมู
เอ
โอเค make sense
มะนาวสิ
อใช่ใช่ใช่
อ๋อหมู มะนาว
make sense make sense หมูมะนาว
เออ
หมูเปรี้ยว
make sense เออไม่เขาอาจจะพูดแบบเอ้ยรสชาติมันเปรี้ยวไปเลยเออปากนำไป
อ๋อ
เพราะตอนแรกเราก็คิดเหมือน
ก่อน
วันนี้
น้องแหละแต่เราไม่ได้พูด
กลับ
เออ
ออกมา
บ้านไปน้องภูมิไปแล้วกี่ข้าว
จะกินหมูเปรี้ยวแทน
ตอนแรกเราก็คิดแบบนี้แหละ
พี่ให้น้องภูมิกินหมูเปรี้ยว
เออฉันชอบฉันชอบมากโหไล่ไล่แต่คือตอนเนี้ยพี่คิดว่าหมูอ่ะครบ
หมด
หมดแล้ว
ใช่
หมดแล้ว
ครบแล้ว
ทุกกรรมวิธีที่ทำได้กับหมู
ใช่ทุกกรรมวิธีครบแล้ว
จริง
ใช่
เลิศมาก
ชอบมากน้องภูมิทักตั้งแต่ประมาณเมนูที่สิบอะ
อ่
จริงๆถ้าเรา
จนยี่สิบอะน้อง
า
ผมว่า
ภูมิก็ยังวนกลับมาว่าหมูเปรี้ยวคืออะไรพี่อยู่
อ่า
มันดันหลุดหัวร้อนเลยไปสองช็อตของน้องภูมิ สองถึงสามช็อตถ้าไม่มี
<laughs>
ไม่มีสองสามช็อตนั้นอะ
เออ
ใกล้
มีสิทธิ์
ค่าเฉลี่ยจะ
เคียง
ไปถึง
ดีกว่านี้เออ
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะให้อ่ะน้องเนยกับภูมิได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
มันจะได้อยู่ เออ
เย
ที่จริงชนะแล้ว
้ ใช่แล้ว
แต่ขอเรียกให้ครบเถอะ
ขอเล่นให้ครบ
อ๋อโอเค
หมวดสุดท้ายแต่หมวดสุดท้ายพี่ขอเปลี่ยนแบบนี้
มันได้แบบสูสี
โอเค
ให้แต่ละคนพูดวนไปแต่ไม่ซ้ำกัน
อ๋อ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ถ้าใครนึกไม่ได้ภายในสามวิตกรอบเลย
โอเค
แป๊บนึงนะตกรอบ
โอเค
เออที่เล่นมาทั้งหมดอ่ะ
ก็คือยังไป
ก็เอามาตกรอบ
โอเค
<laughs> ที่ผมชนะมาทั้งหมดคืออะไรอ๋อเกมใหม่
จังหวะ หมายถึงว่าฝั่งนั้นตกรอบใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อโอเค
เอออ่ะลองดูลองดู
เล่นมาไม่มีค่าอะไรเลย
คือตกรอบเกม
วัดกันตรงนี้
วัดกัน
สุดท้าย
วัดกันตรงเกมสุดท้าย
ตรงนี้วัดกันตรงนี้เออวัดกันตรงนี้อ่ะ
โอเคมามา
ไอ้เมื่อกี้สามสิบกว่านะ
เอ้ยตกรอบทีละคนว่ะเ
อ๋อไม่มีทีมแล้ว
เอ อที
ออ
อ๋อเมื่อกี้เล่นเป็นทีมรู้
ละคน
และ
ผลแพ้ชนะแล้ว
ใช่
ตัวใครตัว
เรามีหมวดอื่นก่อน
แพ้ไม่รู้ได้อะไรชนะไม่รู้ได้อะไร
อ๋อโอเคโอเค
ได้ความภาคภูมิแหมเซนได้ความภาคภูมิใจไงเอ
อ๋อภูมิใจแต่อันนี้คือจะคัด
อ
the winner
The winner The winner เป็น
ใช่
the best เอ็ม วี
อ่ะแล้วเมื่อกี้เรา
อ๋อ
พี
พยายามกันมากเลยนะ
อ๋อแต่ว่าถ้าแพ้มีผลอะไรไหมฮะ
น้องภูมิไม่เป็นไรหมูเปรี้ยวเดี๋ยวพาไปกิน
อ๋อ
พี่พาไปกินหมูเปรี้ยว หมูมะนาวพี่อ่ะ
ช่วยเออเราเรียกว่าเป็นหมูมะนาวดีกว่าเนาะ
เออ
ใช่
อ่าเรียกว่าหาเอ็ม
หมูมะนาวดีกว่า
วี พี อ่ะคนเก่งเวที
อ่
เออ
คน
คนเก่งของ
า
เก่ง
วันนี้อ่ะ
เออ
มาหมวดสุดท้ายวันหยุดไทย
โอ้โห
โห
โอ้โหต้องเอาจริงๆสิ่งที่เราสิ่งที่เรา
ตุดตุดจีนนับไหม
เออใช่
ถ้าตามปฏิทินก็นับนะ
ใช่ครับ
โหยาก
โอเค
เอาคริสไทยก็หยุด
เลยอะ
อ่ะคริสต์มาสอย่างงี้ก็คือไม่
ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่
เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ต้อง
อ๋อ
เกี่ยวเป็น
ปีใหม่อย่างงี้ได้อ่ะ
อ่าอ่า พูดแล้วเหรอโอเค
มันมีเยอะขนาดนั้น
เริ่ม เริ่มจากใครเอางั้นฝั่งเราก่อนแล้วกัน
อ่ะอ่ะเออ
เอาฝั่งเราก็ได้
เอาฝั่งเราฝั่งเราก่อนแล้ววนอย่างนี้นะวนทางนี้
ได้ครับได้ครับ
เกม
เออ
วนทางนี้
เกมนี้ไม่ใช่เกมที่เริ่มก่อนแล้วดี <laughs> ผมบอกเลย
<laughs> โอเคมาวันหยุดไทยเริ่มวันปีใหม่
วันพ่อ
วันสงกรานต์
วันวิสาขะ
วันอาสาฬหะ
วันแม่
วันธรรมบูชา มีปะ
วันธรรมบูชาคืออะไร
วันไม่มีค่ะวันธรรมบูชา
วันเข้าพรรษา
อ่าอ่า
เออ
อ่า
มันสายยุทธด้วยเหรอวะวันมาฆะ
เข้าภาษาหยุดหยุด
อ่า
มาฆะ
วันฮะ
มาฆะแล้ว
วันฉัตรมงคล
วันฉัตรมงคล
อืม
เอ่อวันแรงงาน
วันพืชมงคล
เฮ้ยทำไมเอาวันเด็ก
เฮ้ย
วันรัฐธรรมนูญ
วันลอยกระทง
วันแม่
อ่า
อ่ะพระราชินีอ่ะ
อ่าใช่
วันรัฐธรรมนูญพูดไปยัง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วหนึ่งสอง
วันพืชมงคลไหมยัง
เอาไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้ว
สาม
เฮ้ยอะไร
โอ้
เอ้
อ่ะ
ย
ยอ่ามาเหลือสาม
เหลือ
อะไร
คนในหมวดในหมวดเดิมด้วยนะ
สามคน
แล้ว reset
ใน
ในหมวด
ใหม่
หมดเดิม
เดิม
ไหม
ฮะ
หรือว่าเล่นต่อไม่มี
เล่นต่อแต่
เล่นต่อเลย
ไม่เดี๋ยว
ว่าห้ามตอบซ้ำ
เราเรามีมีใบใบใบหมวดอื่นอีกไหมครับ
มีมีมีอีกไหม
เฮ้ยมันควรเปลี่ยนหมวดเลยแล้วจะมันกว่า
เอ้ยเฮ้ยจริงเหรอมีหมวด
เปลี่ยนหมวดเลยมันกว่า
อ่ะอย่าเปลี่ยนอ่ะมา
เฮ้ยแป๊บนึงนะรายการนี้ทำอะไรก็ได้เลยเหรอ
จริง
เฮ้ยเลิศเกินป่ะ
จริง
โอ
โอเค
้ ประเทศในเอเชีย
โอ้โห
อุ้ยดีแล้วที่ตกรอบเอาจริงคุณนาจริง
<laughs> จริงๆต้องอ่ะมาเหลือสามคนประเทศในเอเชียเริ่มจากงานต้องมาพี่ก่อนแล้ว
เออ
โอเค
ก็วนทางนี้เหมือนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นประเทศในเอเชียเริ่มไทย
เอาวนเหมือนเดิม
จีน
อิหร่าน
อิรัก
พม่า
มาเลเซีย
สิงคโปร์
ลาว
อินโดนีเซีย
เวียดนาม
สิงเอ้ยสิงคโปร์แล้วเอ่อมาเลเซีย
เอาไปแล้วปะ
ฟิลิปปินส์
ติมอร์เลสเต้
บรูไน
เอ่อ ญี่ปุ่น
เกาหลีใต้
เกาหลีเหนือ
โอ้โหนึกไม่ออกเลย ประเทศ
หมดเวลา
ผม
เอาละ
อุ้ยน้องภูมิดูสุขุมมาก
โอ้ยากมาก
ใช่
คิดคิดไป
หมวดเนี้ย
คิดไม่ออก
ถึงยุโรปเลยอะเมื่อกี้
หรอ
โอเคถึงยุโรปเหมือนกัน
จริงเหรอ
โอ้โห
ถ้าเมื่อกี้หลุดพี่เซนมา
เออ
มันไม่ได้มันไม่ได้ยุโรป
ผมก็ตอบไม่ได้แล้ว
มันมีอะไรอีกอะอินเดียใช่ไหม
ใช่
อินเดีย
ใช่
มองโกเลีย
บังกลาเทศ
โอ้ยชนะเลยได้เล่นต่อ
เออ
พี่บอกเลยหมดความรู้
เนปาลอะไร
หมวด
อ่ะเพราะ
ก็ยัง
สุดท้ายหมวดสุดท้าย
ฉะนั้นหมดสุดท้ายพี่กับภูมิวัดกันเลยมา
เออ
โอ
โอ้ย
้
ชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่ลงท้ายด้วยรี
โอ
เพราะว่ามันเหลือสองคนไง
้ โอ้
และจังหวัดที่ลงท้ายด้วยรีคือไปครับ
ราชบุรี
ไปครับ
สุพรรณบุรี
ไปครับ
สระบุรี
ไปครับ
สิงห์บุรี
ไปครับ
อ่า สุพรรณบุรี
เอาไปแล้วเอาไปแล้วครับ
ไปครับ
สุพรรณไป
พอไปแล้ว
สุพรรณสุพรรณบุรีไปแล้วเหรอ
แล้ว
หนึ่ง
อ่า
สอง
อ่าราชบุรี
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อ่า
หนึ่ง
อ่าอ่าจะจะ
เฮ้ยมันหนึ่งสองสามไม่
สอง
อ่าจะจะ
ชอบเหรอ
สามครับสามครับสองครับและผู้ชนะในวันนี้ได้แก่น้องภูมิ
จะจะเอ้ย เอ๊ เฮ้ยเซนเซนมันเป็นพิธีกรอีกคนนึงเหรอมันว่ะเออเลิศอ่ะ
ใช่
ครับ
นะครับไม่ใครครับอ๋อไม่ผมครับ
อ่ะอ๋อ อ๋อไม่ไม่โอ
อ๋อไม่กระเด็นเลย
้ แล้ววันนี้ เอ็ม วี พี น้องภู
เย้
มิ เลิศเกินผมพอนึกบุรีไม่ออกจริงๆว่ะ ธานียังพอออกพอบุรีปั๊บหยุดเลย
อ่า
ไม่เพราะถ้าพี่ตอบได้ผมก็แพ้แล้วผมก็ไม่ออกแล้ว
โอเค โอเคโอเคอ่ะประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
สำหรับเกม Bill Please ของเรายังไงเขาฝากช่องทางติดตามซีรีส์อีกครั้งหนึ่งดีกว่า
อืม เออ
ได้ครับ
อ่ะสำหรับหวานใจผู้ใหญ่จอมมาจ้าเชิญจ้า
ก็ฝาก ทุกคนนะครับติดตามหวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับมาลุ้นกันว่าความรักของผู้ใหญ่จอมกับโยธินนะครับผมเขาจะรักกันได้ไหมเขาจะรักกันยังไงนะครับผมแล้วก็ฝาก
ได้ครับ
อืม
ติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของ
อืม
My Sweetheart Job นะครับ Idol Factory เองหรือว่าของทางเซนต์ภูมิด้วยนะครับมาติดตามข่าวสารกันได้นะครับแล้ว
ครับ ครับก็สามารถรับชมได้นะครับทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง
อืม
Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะครับหรือว่าสามารถรับชมแบบ uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เย้เป็นกำลังใจให้กับหวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะจ๊ะ
อ่า
คร
เออ
ขอบคุณคร
สำหรับทางเซรา
บั
บขอบคุณ
ภูมินะคร
ครับ
ขอบคุณนะค
ับ
ครับ
วันนี้สนุกมากเอาจริงสนุกจริงสนุกจนแบบเซนเดี๋ยวพี่ทำรายการเกมโชว์ให้หนึ่งรายการเลยให้เซนมาเล่นเป็นพิธีกรมาเล่นโดยเฉพาะเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้
ะอืม
Bill Please ของเราเขา check out ออกจากร้านจ่ายเงินเรียบร้อยด้วยความสนุกเหล่านี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้น
เออ
Bill Please ไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า
สวัสดี
บ๊ายบาย
เจอกันจ้
ครับ
ค่ะ
า